กัดเลย อยู่ครับตัวนี้อยู่อยู่ครับอยู่แต้มแรกมาแล้วมาแล้ว <laughs> สูบจุดทองครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ พยายามเนาะ ยังล่ะอยู่บ่ <laughs> ใส่มาทานครับ มาแล้วครับมาแล้ว ของจันหลอดพาลุยครับ <laughs> มันคือหน่อยครับกับตัวนี้นะ <laughs> ฮันนี่ อยู่บ่อยู่บ่ เอ้ย อุ้ยกระสุนไงครับกระสุนไงไม่ใช่ครับตัวนี้ครับ โอ้ย อือ
เลยครับใจเลย บอดจะบอด
โอ้ยบ่มีใส่มันวะ
ได้อยู่ประมาณ
ลูกของข่อยไปการของเจ้าว่าอยู่
เก็บครับเก็บ
<laughs> กันโกงจงโกงเลยของข่อยนั่น โอ้ย ขั้นแข็งๆบ่ได้เคียงเลยปลาตัวนี้ มันกัดอยู่ใกล้ๆน้องเนาะ นี่เนี่ยลูกพี่นี่เนี่ย อยู่ครับตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่ครับอยู่มีใส่บอมีใส่บอ มีใส่บอ มีใส่บอใส่สวยครับผมมาแล้ว แต้มที่ห้าครับผม ตบบาแรกมาถือครับ มาส่งมาลี มาแล้ว โอ้ขยับใส่ตามกันครับบานี้ นี่ครับ จานทอจ้าเริ่มที่ของใหญ่อีกรอบหนึ่ง ขาดครับไปนั่งเห็นไหม นี่ครับ อืมอืมอืมอยู่ครับอยู่ตัวนี้อยู่ครับอยู่น่าจะมีไส้ครับ น่าจะมีไส้ครับ ตึงตึงมือเลยครับตึงตึงมือเลย ตึงตึงมือมาเลยโอ้ยนึกว่ามีไส้ เข้าหญ้าห้าเด็กนะโอ้ยสวย มาอีกหนึ่งครับผม โอ้ย แต้มสี่ครับจัดไป เข้าข้างแก้มเหมือนเดิมครับ ปลาทุกตัวเข้าแก้มทุกตัว โอ้ย โอ้ย นี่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 บานี้มึงแย่บานี้ เสร็จอีกแล้ว แต้มที่ห้าครับมาแล้ว เหยื่อในกล่องใส่มันครบทุกเหยื่อครับวันนี้
มาแล้ว
หมดแล้ว
ได้ตามไปเนี่ย
โอ้ย แม่นความเจ้าเลย มันบ่ซ้ำ โอ้ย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 เอาออกมาเอาออกมา เอาขามยกขามเอาออกมาเอาออกมา เอาออกมาเอาออกมาเอาออกมายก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 นี่ยกเออเฮ้ยมาอีกแล้วครับ เออบันเทิงอีกแล้ว ว่าว่าว่าอะไรครับม่วงกลางกับหูแล้วครับ โอ้ โอ้ย จะทายอยู่นะนี่ก็ปลารวมวันนี้นะครับ มีเก็บบ้างปล่อยบ้างครับ สายโหดกับสายหวานครับไปกันได้ จวดนะพี่ สุดยอด <laughs> เอาเอาไปลาบ
เอาเอาเอาให้โชคให้หมานอีกเด้อ
ครับผม
เออ โอ้ยคักแท้พี่นะ
นี่ก็อะไรเนี่ย
ครับผม มือหน้าสิ
โอ้ ขอบคุณเลยนะ
ครับผม